สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ แต่งหล่อๆอย่างเงี้ย ชอบ <laughs> หาดูยากครับ รถที่จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เสียงลั่นๆ เสียพี ที่เด็ดเสียพีครับ <laughs> โอ้ใส่เยอะด้วยนี่ เดี๋ยวมาดูยาง9อันนี้ยาง8นะ นี่ นี่ยาง9หรือยางพันไม่รู้ เดี๋ยวหันมาทางนี้กัน ดูการขึ้นเนินกัน ไปแบบสบายๆชิวๆ วันนี้มาไกลครับ เนี่ย ชอบมากเลยยางใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเสียเปรียบตรงที่ว่าซอยเล็กๆหรือว่าซอยแคบ เอ๊ะมันน่าจะเข้าได้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ มันก็ไม่ใหญ่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ แค่ ล้อมใหญ่หรือว่ามันใหญ่กว่ากันหรือว่าไม่รู้ ระหว่างยาง8กับยาง9เนี่ยมันสูงดีครับ น่าจะประหยัดเชื้อเพลิงครับ ยางใหญ่ๆแบบนี้ วิ่งทาง เรียบๆไกลๆเนี่ย สบายเลยแหละ เดี๋ยวอาฮีงมาครับ โอ้ สบาย โอ้ รถเยอะด้วยนี่ เดี๋ยวอาฮีงมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปกับอาฮีง เดี๋ยวกล้าคันนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะถามข่าวคราวของอาฮีงเขาว่า เขาผูกข้อไม้ข้อมือเรียบร้อยแล้ว เราจะมาผูกข้อไม้ข้อมือกับอาฮีงใช่ไหมเนี่ย นี่เลยครับอาฮีงครับ เดี๋ยวเราดูคันนี้ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปสอบถาม อ่ะ ไม่ถอยอ่ะ โอ้ ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม <laughs> ผิดเหลี่ยมไม่ใส่ให้นะ อ๋อถอยผิดเหลี่ยมครับ เดี๋ยวดูก่อน เออใส่ให้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปกับฮีเลย นั่งรถเย็นๆอากาศร้อนมากครับ ดินเดือนดีเซล ดีครับ ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะไม่รู้ว่าเขาจะให้เราไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ดีครับ ครับ โอ้สบายเลยใครมาด้วยป่ะ ไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวเราไปกับไอฮีครับ แฟตซีโอ้เขาใช้รถได้สวยงามมากในการล้าง เดี๋ยวไปเลยครับเราจะไปสอบถามว่า ไอฮีงแต่งงานเรียบร้อยแล้ว โอ้ยสวยยังสวยเหมือนเดิม รถคันนี้เราเคยขึ้นแล้วครับเมื่อคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆหน้านู้น ก็เหมือนเดิม เฮ้ยจารบีทำไมซื้ออันเล็กแท้ เดี๋ยว ขึ้นนะ เรามาไกลครับ เอ้ยทำไม GPS ส่งมามันไม่ดูไม่ได้วะ
ไม่รู้นี่
เฮ้ยนอนบนรถบ่
เอามา
นอนบ้านบ่คือเฮ้ยได้ข่าวว่าผูกข้อไม้ข้อมือหน่อยดินี่ เออ นะ
ทำไม
เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
ว้า แล้วแม่เองมาไหมนี่
ไม่ได้มา
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มีรถไปรับ
โอ้ ว่าจะมาผูกข้อไม้ข้อมืออ่ะ ไม่มีอะไรวะไม่มี
เดี๋ยวเกีย
<laughs> และสู่ขอเขาเท่าไหร่
ไหนเส้นผีเฉย
เส้นเท่าไหร่มันต้องมี
หมื่นเดียว
ค่า เอ๊ะ
หมื่น
10,000 บาท สุดยอดแล้วครับไอ้หญิงเฮ้ยแซงคันนี้บ่
คันนี้จะเซผม
บ่ อันนี้มาที่หลังเหรอ อุ้ยรถค่อนข้างจะเยอะไปกลับกี่กิโลวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยจับเลย
เฮ้ยทำไมเขาไม่ปิดเอาไม่ปิดกระจกแอร์ร้อนบ่
จับ
ไม่มีใครนอนบ่เหรอ
มี
มีบ่ แต่ไม่เคยนอนบ่
นอนแต่ก่อนก็นอน
เดี๋ยวนี้ไม่นอนละ
แต่นี้นอนบ้างไม่นอนบ้าง
ตั้งแต่มี ภรรยานี่ไม่นอนเลย คนขับเนี่ยเก่งนี่นะพูดถึงเนาะ เก่งไหม
ไม่รู้
บ้านก็อยู่ไหนคนขับคนเนี้ย
อยู่แค่นี้เลย
บ่ งานเหมาบ่
งานเที่ยว
งานเที่ยว ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
ได้10
ฮะ
เที่ยว
ไปกลับกี่กิโลอะ
ไม่รู้เหมือนกัน10 โลมั้ง
ไปกลับ10 กิโลครับ เลิกกี่โมงจะเลิกแล้วบอก อีกคนละกี่เที่ยว
5 โมง 5 โมงอะไรนะคนละสองเที่ยวนี่เลย
สองเที่ยวเราก็จะกลับบ้านเหมือนกันครับ
ขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์ไปด้วย
เฮ้ย เป็นไง
ขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์
นี่นะ คันนี้นะ
แค่กระป๋องเบียร์
40เหรอ
กระป๋องเบียร์นี่
อุ้ยดูครับ
โอ้แถวนี้กินเหล้ามาส้มได้อันตราย
บ่ทำไมอ่ะ
โอ้พวกนี้จอดจนขาดซีเลยเมื่อกี้ ตำรวจลงบ่อเนาะ
บ่ ห้าม เอาเขาจอดระวังน่ะนะ
โอ้ยคนแก่ครับแก่ครับไม่ค่อยนั่นหรอก
บ่ วันนี้ได้กี่เที่ยว10 เที่ยวแล้ว
11 เที่ยวนี่
11 เที่ยวครับ เหลือเที่ยวเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้แล้วแต่เขาเลย
ไม่รู้ แล้วแต่เขาจะให้
มาใคร
เติม มากับภรรยาภรรเมีย
มาพาเมีย